สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราก็จะมารายงานผลสรุปพร้อมกับผลวิเคราะห์ค่ะ ในการลงทุน White Label Restaurant ค่ะ เป็นระยะเวลา สิบ ปีนะคะ เรามาเริ่มที่ปีแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับปีแรกนะคะ ทางกลุ่มของพวกเราเลือกที่จะลงทุนในทางด้าน Marketing และการพัฒนาในเรื่องของเมนูค่ะทำให้ถ้าเมื่อดูจากทางกราฟทางด้านขวานะคะ ก็คือกราฟของ Profit ค่ะ ผลกำไรนะคะ จะเห็นว่าเริ่มต้นเนี่ยคือเพิ่มขึ้นเพียงแค่เล็กน้อย เนื่องจากว่าเราเพิ่งเปิดร้านใหม่ค่ะ สำหรับปีที่สองนะคะ ถ้าดูจากทางภาพค่ะ ก็จะเห็นว่าทางเราค่ะเลือกที่จะลงทุนทางด้าน Marketing นะคะ อย่างต่อเนื่องค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการปรับในเรื่องของราคานะคะ โดยที่เราใช้หลักการเพิ่ม ศูนย์จุดสาม ค่ะ เพิ่มราคาไปพร้อมๆกับการทำด้าน Marketing นะคะ เป็นการเพิ่ม value ให้กับทางด้านร้านทางร้านของเรานะคะ ถ้าจะเห็นผลนะคะ ก็จะเห็นผลได้จากไตรมาสที่สี่ค่ะ ถ้าดูจากทางภาพนะคะ ไตรมาสที่สี่ก็จะเห็นว่าร้านของเราเนี่ยมีโบนัสที่เพิ่มขึ้นค่ะสำหรับปีที่สามนะคะ ถ้าดูจากทางภาพค่ะ ก็จะเห็นว่าทางร้านเราเนี่ยมีกำไรเพิ่มขึ้นค่ะ เนื่องจากว่ามันเป็นผลสืบเนื่องมาจากการลงทุนในปีที่สองนะคะ ในไตรมาสที่สี่ค่ะ นอกจากนั้นเนี่ย ถ้าดูจากในเรื่องของโบนัสนะคะ ตามภาพนะคะ ก็จะเห็นว่าโบนัสเนี่ยเพิ่มขึ้นต่อเนื่องจนถึงปลายปีที่สามค่ะสำหรับในปีที่สี่นะคะ เนื่องจากว่ามีจำนวนลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ทำให้การรองรับในในเรื่องของเอ่อร้านเนี่ยนะคะ อาจจะไม่เพียงพอค่ะ เราก็เลยทำการลงทุนนะคะ ในเรื่องของการขยายในด้านของร้านค้าค่ะ ทำให้โบนัสนะคะ อาจจะมีเอ่อกราฟของโบนัสเนี่ยอาจจะน้อยลดลงนะคะ เพราะว่ามีการลงทุนเพิ่มใช่ไหมคะ แต่ว่ากำไรเนี่ยก็ยังเพิ่มอย่างต่อเนื่องคงที่นะคะ แต่ว่าเพียงเล็กน้อย แต่พอมาในช่วงของไตรมาสที่สองถึงสามค่ะ มีการเอ่อขยายกิจการนะคะ ทำให้กำไรเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ ค่ะสำหรับปีที่ห้านะคะ ถ้าดูจากกราฟและแผนผังนะคะ ก็จะเห็นว่าทางกราฟทางด้านซ้ายมือค่ะเอ่อกำไรของทางร้านนะคะ มีกราฟที่ดิ่งลงเล็กน้อยค่ะ รวมถึงโบนัสนะคะ ก็มีอัตราที่เอ่อลดลงเช่นกันค่ะ อันนี้นะคะเป็นเอ่อคาดการณ์ว่านะคะ น่าจะเกิดจากการที่เราเนี่ยขยายสาขาอย่างต่อเนื่องค่ะ รวมถึงมีการลงทุนทางด้านเอ่อพัฒนาเมนูนะคะ เข้าไปอีก ทำให้ในไตรมาสแรกเนี่ยจึงออกมาดังตามแผนภาพนะคะ กับเอ่อทางกราฟนะคะ ตามอย่างที่เห็นค่ะ แต่พอไตรมาสที่สองค่ะ เราได้มีการปรับเปลี่ยนนะคะ ก็คือมีการเพิ่มราคาเข้าไป รวมถึงมีการเอ่อปรับปรุงทางด้านร้านเข้าไปอีกค่ะ ทำให้ในไตรมาสที่สี่ค่ะ ทางร้านเรามีกำไรและโบนัสเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะ ในปีที่ หก นะคะ มีการ เอ่อ สั่งซื้อเมนูสินค้านะคะ เป็นจำนวนมากค่ะ ดังนั้นจึงมีการเพิ่มจำนวนสินค้านะคะ โดยการพัฒนาเมนูเพิ่มขึ้นค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีการขยายร้านเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่ายอดกำไรของเราเนี่ยมีกำไรมาโดยตลอดค่ะ ค่ะ ในปีที่ เจ็ด นะคะ มีการปรับปรุงเมนูใหม่ค่ะ แล้วก็มีการเพิ่มเงินทุนในการขยายร้านค่ะ จึงจะ จึงจำเป็นต้องเพิ่มราคานะคะ แล้วก็จะมีการทำ marketing เพิ่มค่ะ เพื่อเป็นการโปรโมทร้าน และส่งผลให้กำไรสินค้านะคะ เพิ่มขึ้นในไตรมาสที่ สี่ ค่ะ ค่ะ ในปีที่ แปด นะคะ มีการขยายร้านค่ะ เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้า แล้วก็มีการพัฒนาเมนูใหม่ๆ เพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้าค่ะ จะได้ไม่ทำให้เกิดความจำเจจ้ะ ค่ะ ปีที่ เก้า นะคะ มีการขยายร้านอย่างต่อเนื่องค่ะ ในช่วงไตรมาสแรก แล้วก็มีการเพิ่มราคาในไตรมาสสุดท้ายค่ะ เพราะว่าราคาของเราเนี่ยมีการคงตัวมานานแล้วค่ะ ค่ะ ในปีที่ สิบ นะคะ ก็ทุกอย่างก็เริ่มลงตัวแล้วนะคะ แล้วก็เลยมีการทำ marketing เพียงอย่างเดียวค่ะ สรุปนะคะก็คือจำนวนร้านทั้งหมดที่เรามีอยู่ตอนนี้มีทั้งหมด สามร้อยแปดสิบหก ร้านค่ะ แล้วก็โบนัสที่ได้รับนะคะ หกหมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบแปด เหรียญค่ะ แล้วก็ราคาหุ้นนะคะ เก้าร้อยจุดยี่สิบสาม ล้านเหรียญค่ะ กำไรนะคะ เจ็ดสิบสามจุดหกหก ล้านเหรียญค่ะ